สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทักทายเพื่อนๆหน่อยสิครับ bobby ทักทายพี่ๆป้าๆน้าอานะ วันนี้พา bobby มาเดินเล่นนะลูกนะ พา bobby ไปเดินเล่นนะลูก บ้าเจอโอก โอเคก็มา ทุกคนมาดู ดอกไม้อยู่ โบสถ์จ้ะบ้านพี่นุ้ยมันติดโบสถ์ งามนะจ๊ะทุกคน สวยจังเลยเนาะ bobby สวยไหมลูก
Die hond blijft maar onder. Kijk uit, die valt zo.
ไม้สวยจังเลยไม้สวย กาโลปั่นสิลูกโลปั่น
Bobby, kom. Huppakee.
เข้ามา
Ga jij met je telefoon hoor.
คน ดอกนี้ก็สวยนะ สวยมาก
Kijk eens, hey, hey, halleluja. Hey.
โลปั่นลูก คุดกระดานคุดกระดานbobby คุดกระดานนะครับ ไม่ได้เอา ขากล้องมาทุกคนมันสั่นหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะคะ ขากล้องสั่น
Eens opletten nu. Bobby, kom eens hier. Kom. Hup. Blijf. Kom maar. Goed zo, Bobby. Zie, het loopt er niet zomaar de weg op.
Moet poepen or not?
Nou, dat weet ik niet, hoor.
Nee, I don't think so because กว่าจะถึงบ้าน
Denk het niet.
ดมแล้วดมอีกอยู่ เยี่ยว ว่ามัน4 ครั้ง5 ครั้งเอาเยี่ยวอีกแล้ว